สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางมานำเสนอ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนยางนะคะ ก็วันนี้นะคะแอดเห็นตัวเลขจากใบไม้นะคะ แอดก็เลยมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ แอดก็เห็นตัวเลขจากใบไม้นะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้เอาลงช่อง YouTube นะคะ แอดเอาลงแต่ช่องเฟซนะคะของอรชนคนมักมวนนะคะ ก็ที่แอดเอาลงงวดที่ผ่านมานะคะ ก็มีคนโชคดีถูกสามตัวโต๊ดนะคะ จากเลขใบไม้นะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดียวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะก็แอดเดินหยอดน้ำกรดนะคะนี่นะคะ ต้นนี้หยอดเสร็จแล้วนะคะ พอดีไปเจอกับใบไม้ร่วงมีตัวเลขนะคะ เนี่ยนะคะแอดเห็นว่าตัวเลขชัดดีนะคะ ก็เลยมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะ โอ้หยดน้ำกรดยังไม่ทันเสร็จนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ใบไม้ใบนี้ก็แปลกจริงๆเลยค่ะ โอ้ยเมื่อคืนเห็นชัดมากๆนะคะ โอ้ยกลางวันจะมองเห็นชัดเหมือนกลางคืนไหมเนาะเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่ใบไม้พร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะอุ้ยเมื่อคืนเห็นชัดมากๆนะคะ นี่นะคะ เมื่อคืนเอสก็ส่งเห็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายนะคะ มัวแต่กรีดยางนะคะ นี่ค่ะ เลขใบไม้หล่นมาให้โชคนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี นะคะ ส่งไปด้วยกันนะคะ ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ โอ้ยทำไมชัดจริงๆเนาะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะวางแล้วก็จะชี้ให้ดูนะคะ อ่าจะมองเห็นไหมเนาะ นี่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้เป็นเลขแปดนะคะ นี่ ตรงนี้เหมือนเลขศูนย์นะคะ อุ้ย เอฟ ซี จะมองเห็นไหมเนาะนี่นะคะ นี่ตรงนี้เป็นแปดนะคะ หรือไม่ก็เลขสามนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่เลขแปดก็เลขสามนะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขศูนย์นะคะ เอ๊ะตรงนี้จะเป็นตัวไหนเนาะตรงนี้ก็มีตัวเลขนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาไม้ชี้ให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นเลขแปดนะคะ ตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเลข อะไรเนาะก็เหมือนเลขแปดนะคะ ดูไปดูมาเหมือนเลขเก้านะคะ ตรงนี้ก็เหมือน เลขหกนะคะ หรือไม่ก็เลขศูนย์นะคะ โอ้ยก็ช่วยกันส่องไปด้วยกันนะคะใครเห็นเป็นตัวไหนก็เม้นบอกด้วยนะคะเพราะว่าการส่องการมองก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ โอ้ยก็น่าเสียดายสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวแอดจะให้ดูของงวดที่ผ่านมาด้วยเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดก็ซื้อ แปดเก้าเก้านะคะแต่ว่าคนที่โชคดีถูกสามตัวโต๊ดนะคะเขามองเห็นเป็นเจ็ดเก้าเก้านะคะก็เลยถูกสามตัวโต๊ดจากเลขใบไม้ของแอดนะคะ นี่นะคะ โอ้ยตัวเลขก็ชัดจริงๆนะคะเนี่ยนะคะ โอ้ยแอดเชื่อว่าตายายเจ้าที่คงจะ ให้โชคแน่ๆนะคะเพราะว่า ให้เห็นตัวเลขจากใบไม้นะคะ นี่นะคะงวดก่อนก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้นำเสนอ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องละออง channel นะคะแอดก็จะนำเสนอในช่องเฟซนะคะช่องอรชนคนมักมวลนะคะเป็นช่องของแอดเองนะคะเป็นเฟซของละอองเองนะคะ เนี่ยนะคะ โอ้ยตรงนี้ก็เหมือนดูไปดูมาเหมือนศูนย์เหมือนสามเนาะ ดูไปดูมาก็เหมือน อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้นะคะ แปดศูนย์แล้วก็ ข้างบนก็เหมือนหกนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนแปดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เหมือนเลขหกนะคะนี่นะคะหกอยู่ในวงกลมเนาะ ตรงนี้เหมือนหกนะคะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้หก ตรงจุดนี้ก็เหมือนเลขแปดนะคะถ้าไม่แปดก็เป็นเลขเก้านะคะ ตรงจุดนี้เป็นศูนย์นะคะอันนี้ก็เป็นแปดนะคะ ถ้าสามตัวก็เอา หกแปดศูนย์ หรือไม่ก็แปดศูนย์แปดนะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่าให้ เอฟ ซี ทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าการส่องการมองจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ แล้วแต่ตายายจะให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะเขียนตัวเลขให้ดูชัดๆไปเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็ลองจับคู่ดูนะคะ เลขใบไม้หล่นให้โชคนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ จับคู่สามตัวนะคะ สามตัวแอดก็จับแปดศูนย์แปดนะคะ แล้วก็ หกแปดศูนย์นะคะ แล้วก็ศูนย์สามแปดนะคะ จับคู่สองตัวนะคะ ก็จะมีศูนย์แปดแปดศูนย์ สามแปดแปดสาม หกแปดแปดหก แล้วก็แปดแปด แล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับเลขความฝันของแอดนะคะหกแปดแปดหกนะคะ อันนี้จะจะตรงกับความฝันเลขผีโบกนะคะ แต่ว่าในวันนี้ตัวที่แอดเห็นชัดที่สุดนะคะ ที่เน้นให้นะคะ คือศูนย์แปดแปดศูนย์เม็ดเดียวนะคะ เนี่ยนะคะ เห็นตรงจุดนี้นะคะ จะมองเห็นไหมเนาะ นี่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เห็นเป็นตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้เป็นแปดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแปดนะคะแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ เนี่ยนะคะ ชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็รีบจัดด่วนนะคะ ถ้าชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขใบไม้ ใบนี้นะคะ หล่นมาให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ รวมทั้งตัวแอดด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านโชคดีไปกับเลขใบไม้นะคะ สาธุ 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 ขอให้ตัวเลข จากใบไม้ใบนี้นะคะ เป็นตัวเลขที่ใช่ และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ได้ติดตาม ช่องละออง channel นะคะ และก็ติดตามตัวเลขใบไม้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ